สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
โอเค ใครพร้อมแล้วพิมพ์เก้าเก้ามาให้ดูหน่อยครับ โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ อ่ะใครพร้อมแล้วนะครับพิมพ์เก้าเก้ามาให้ดูหน่อยครับอาจารย์จะเริ่มวิเคราะห์เลขปลดหนี้นะ อ่ะใครพร้อมแล้วนะครับพิมพ์เก้าเก้าเก้ามาให้ดูหน่อยครับ แชร์หนึ่งแชร์ปลดหนี้หนึ่งล้านแชร์สองแชร์ปลดหนี้สองล้านแชร์สามแชร์ปลดหนี้นะครับสามล้านบาทครับ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะมาเริ่มวิเคราะห์แล้วนะครับ อ่ะ ช่วยกันแชร์หรือยังครับใครยังไม่แชร์มั่งเอ่ยใครยังไม่แชร์มั่งเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขอ อ่านะครับ อ่า อ่านะครับ อ่าใครพร้อมแล้วนะครับพิมพ์เก้าเก้ามาให้ดูหน่อยครับ ใครพร้อมแล้วพิมพ์เก้าเก้ามาให้ดูหน่อยครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำการนะครับวิเคราะห์เลขปลดหนี้นะครับ อ่ะใครพร้อมแล้วพิมพ์เก้าเก้ามาให้ดูหน่อยครับ เตรียมสมุดปากกากันมาให้เรียบร้อยนะ อ่า วันที่สิบหก อ่า เตรียมสมุดปากกามาเลยครับเตรียมสมุดและปากกามาครับเตรียมสมุดปากกามาหรือยังครับ เตรียมสมุดปากกากันให้พร้อมครับ เราจะเริ่มวิเคราะห์เลขปลดหนี้นะครับงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับนะ อ่ะใครยังไม่แชร์รีบแชร์นะครับใครยังไม่แชร์รีบแชร์นะครับก่อนที่ ไลฟ์สดนี้จะโดนลบ ใครยังไม่แชร์รีบแชร์ครับแชร์หนึ่งแชร์ปลดหนี้หนึ่งล้านแชร์สองแชร์ปลดหนี้สองล้านแชร์สามแชร์ปลดหนี้สามล้านบาท นะครับอ่ะ อ่ะพร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยัง อ่ะให้ครบคนอ่ะช่วยกันแชร์ครับให้ครบคนสัก สองพัน คนนะครับอีกหนึ่งร้อยคนเองอ่ะ ให้ถึงครับให้ถึงอีกนิดเดียวเองครับช่วยกันแชร์ครับให้ครบ สองพัน คนดูครับเราจะเริ่มวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันครับเราจะเริ่มวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันครับใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วมาให้อาจารย์ดูหน่อยนะครับจะครบ สองพัน คนดูแล้วครับ จะครบ สองพัน คนดูแล้วนะครับ <coughs> อ่า เตรียมสมุดปากกามาให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ สมุดปากกาพร้อมนะครับงวดที่แล้วนะครับห้าเก้าตรงๆงวดนี้ใครไม่ฟังก็พลาดอีกเหมือนเดิมนะครับ อ่า อ่า เลขปลดหนี้นะครับ <coughs> เลขปลดหนี้นะครับงวดประจำวันที่สิบหก ตุลาคมนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หวยออกตรงกับวันศุกร์ นะครับ วันที่สิบหกตุลานะครับตรงกับ แรมสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดปีชวดนะครับ นะครับตรงกับปีชวดหวยออกวันศุกร์มีเลขอะไรบ้างครับ หวยออกกับวันศุกร์มีเลขหกครับ จับหกไว้ในใจนะครับหวยออกวันศุกร์มีเลขหกครับหวยออกวันศุกร์กลางเดือนมีเลขอะไรครับ หวยออกวันที่ อ่ากลางเดือนมีเลขสามครับ สาม หก แล้วก็เก้าครับ สามหกเก้างวดที่แล้วอาจารย์วงอะไรครับห้าเก้า ใช่ไหมครับงวดที่แล้วอาจารย์ก็วงห้าเก้านะครับสามหกแล้วก็เก้าครับคุณจะได้อะไรครับสามหกครับ สามเก้าครับ แล้วก็อีกเนี่ยหกเก้าครับอ่า capture เลยนะครับ อ่า capture เลยนะครับ อ่าต่อไป หวยออกวัน ศุกร์ นะครับหลักร้อยมีเลขอะไรบ้าง หลักร้อยมีเลขห้ามีเลขเก้าครับหลักหน่วย มีเลขเก้าครับหลักสิบ มีเลขสามมีห้าแล้วก็มีหกครับเลขวิ่งของงวดนี้มีเลขอะไรบ้าง เลขวิ่งของงวดนี้นะครับมีสามครับ อ่าขอไปที่สูตรสองนิดนึงนะครับ อืม เลขวิ่งของงวดนี้ มีสามครับ มีห้าครับ มีหกครับ ตัวที่ซ้ำเหมือนกันคืออะไรครับสามหกครับ ห้าสามครับแล้วก็เลยครับแล้วก็ห้าหก นะแคปแล้วนะครับห้าหกนะครับหวยออกเดือนตุลา มีเลขเจ็ดและมีเลขสองครับหวยออกเดือนตุลามีเลขเจ็ดและมีเลขสองครับ มีเลขเจ็ดและมีเลขสองคุณจะได้อะไรบ้างครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสองครับสองสามครับ สองสี่ครับสองห้าครับสองหกครับสองเจ็ดครับสองแปดครับแล้วก็สองเก้าครับ อาจารย์ขอตัดสองศูนย์ออกครับ สองสองออกครับ สอง สองสามออกครับ สอง สองเก้าออกครับคุณจะได้หลักสองมีแค่นี้ครับที่เหลืออยู่ สองหนึ่งครับ อ่ะสองหนึ่งครับแล้วก็อะไรครับ สองสี่ครับสองห้าครับ สองหกครับ สองเจ็ดครับแล้วก็สองแปด นะครับ ส่วนสัตเลขบอกว่าอะไร ส่วนสัตเลขบอกว่าหนึ่งเป็นธนังครับหนึ่งเป็นธนังสี่เป็นโภคาครับหนึ่งเป็นธนังสี่เป็นโภคาแล้วงวดนี้นะครับหนึ่งเนี่ยเด่นมากเพราะอะไรครับพระอาทิตย์ท้องแก่จัดเลยครับ นะครับแล้วกำลังจะยกไปที่ราศีตุลที่บ้านเบอร์หก เราขอจับที่หนึ่งก่อนครับ พระอาทิตย์ท้องแก่จัดเลยครับจะมีอะไรบ้างครับหนึ่งครับ หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งสองครับหนึ่งสามครับหนึ่งสี่ครับหนึ่งห้าครับหนึ่งหกครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้าครับ อาจารย์ขอตัดหนึ่งหนึ่งออกครับ หนึ่งหกออกครับ หนึ่งแปดออกครับ อ่ะหนึ่งเนี่ยมีได้แค่หกตัวนะครับถ้าหนึ่งจะมามีได้แค่หกตัวมีหนึ่งสองครับหนึ่งสามครับหนึ่งสี่ครับหนึ่งห้าครับหนึ่งเจ็ดครับแล้วก็หนึ่งเก้าครับมีได้แค่ห้าตัวนะครับที่หนึ่งจะมางวดนี้นะครับ นะครับหนึ่งพระอาทิตย์ท้องแก่จัดเลยนะครับ อาทิตย์เกาะแล้วก็อาทิตย์นะครับยังเกาะนวางพุธด้วยนะครับ อ่า ส่วนอาทิตย์นะครับงวดนี้นะครับอาทิตย์เป็นมูละ พฤหัสเป็นเดชเจ็ดเป็นสีแปดเป็นกาลกินีวันครับแปดเป็นกาลกินีวันนะครับเพราะฉะนั้นคือแปดเด่นอีกแล้วครับเด่นแปดอีกแล้วครับเป็นกาลกินีวันนะครับ แล้วก็หวยออกวันพระกับวันโกนนะครับแปดจึงมีโอกาสสูงนะครับที่จะมาแปดจึงมีโอกาสสูงนะครับที่จะมานะครับ อ่าคุณจะได้อะไรบ้างครับแปดหนึ่งนะครับ แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแล้วก็แปดเก้าครับ อาจารย์ขอตัด แปดหนึ่งออกครับ แล้วก็ แปดแปดออกครับ อ่ะแปดมาได้แค่หกเจ็ดตัวนะครับก็จะได้มา แปดสองครับแปดสามครับแปดสี่ครับแปดห้าครับแปดหกแปดเจ็ดแล้วก็แปดเก้านะครับ อ่ะ capture เลยนะครับจะนำมามาได้ดังนี้นะครับอ่ะพอเราเอาลัคนามาผูกกับดวงไทยครับ เราเอาลัคนามาผูกกับดวงไทยนะครับจะได้สูตรนี้ครับ เราเอาลัคนามาผูกกับดวงไทยจะได้นะครับ ลัคนาอยู่ในราศีกุมนะครับลัคนาอยู่ในราศีกุมราศีกุมนะครับเป็นลัคนาทาวรสังสะนะครับในนวางจักร นะครับราศีกุมอยู่ที่บ้านเบอร์แปดครับ ราศีกุมอยู่ที่บ้านเบอร์แปดเห็นไหมครับแปดเด่นอีกแล้วครับ แปดเด่นอีกแล้วนะครับ และเป็นมหาจักรด้วยนะครับแล้วก็เจ็ดนะครับเป็นโคตมระวางนะครับงวดนี้นะครับที่เด่นๆก็คือดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวเสาร์นะครับแล้วก็ดาว ดาวเอ่อดาวศุกร์ดาวเสาร์นะครับ เพราะมันยังเป็นเกษตรนะครับลัคนาทวารสังสารนะครับเป็นเลขแปด นี่ครับ เลขแปดเด่นมากนะครับนะ อ่ะแล้วมาพูดกับดวงไทยนะครับลัคนาอยู่ในราศีกันราศีกันอยู่ตรงไหนครับ อ่าตรงนี้นะครับราศีกันอยู่ตรงนี้นะ ราศีกันอยู่ตรงนี้ครับเขียนไว้ก่อนครับตรงนี้คือราศีตุลครับ ตรงนี้คือราศีมังกรครับ อ่าราศีมังกร อันนี้คือราศีมีนครับ อันนี้คือราศีพฤษภครับ อ่าพอเราเขียนเสร็จปุ๊บ นะครับพอเราเขียนเสร็จปุ๊บนะครับอ่า อ่า พอเราเขียนเสร็จปุ๊บ อาจารย์นะครับให้สองเด่นในงวด
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
นะครับเพราะว่างวดนี้นะครับสองเป็นดาวที่อยู่ในราศีกันครับ เห็นไหมครับสองก็คืออยู่ในราศีกันเพราะอาจารย์เอาลัคนาไว้อยู่ตรงนี้นะครับลัคนา อาจารย์จึงให้สองเด่นครับ สองในหลักสองมีเลขอะไรครับมีหนึ่งมีสี่แล้วก็มีหนึ่งเห็นไหมครับมีหนึ่งมีสี่ มีหนึ่งมีสี่มีสองนะครับเห็นไหมครับมันเจาะกับจับกลุ่มกันนะครับราศีกันนะครับ กับราศีนะครับ กับราศีราศีกันกับราศีเห็นมีนเห็นไหมครับมันเล็งลัคนากันครับเล็งไปที่บ้านเบอร์สามครับมีนกับกันเล็งกันนะครับอาจารย์จึงให้สามเด่นอีกหนึ่งตัวฟังให้ดีๆนะครับเมื่อกี้อาจารย์บอกนะครับสองเด่นนะครับ สามเด่นครับ นะครับเพราะกันทำมุมกับมีนครับนะครับแล้วก็ ในตารางนะครับดาวอังคารนะครับย้ายเข้า ในงวดนี้ด้วยครับ ดาวอังคารย้ายเข้าในงวดนี้ด้วยนะครับแล้วก็ทำมุมสามเหลี่ยมครับ อ่าทำมุมสามเหลี่ยมนะครับเขียนเลยครับ อ่าใครยังไม่แชร์รีบแชร์นะครับใครยังไม่แชร์รีบแชร์นะครับ แชร์หนึ่งแชร์ปลดหนี้หนึ่งล้านแชร์สองแชร์ปลดหนี้สองล้านแชร์สามแชร์ปลดหนี้สามล้านบาทใครยังไม่แชร์คลิปนี้นะครับรีบแชร์ก่อนที่คุณจะคลิปนี้จะโดนลบครับ คนที่ยังไม่แชร์รีบแชร์เลยนะครับก่อนคลิปนี้จะโดนลบนะครับ อ่า อาจารย์เลยทำมุมสามเหลี่ยมนะครับจะได้ดังนี้นะครับลัคนาเล็งกับราศีพฤษภครับเห็นไหมครับลัคนาคือสองครับเล็งกับพฤษภคืออะไรครับสองแปดครับ ลัคนาเล็งกับราศีพฤษภทำมุมกับราหูด้วยครับ มีอะไรบ้างครับเด่นในตรงนี้นะครับสองแปดครับสองเก้าครับ อ่ะสองแปดสองเก้านะครับ แล้วก็อะไรอีกครับ หนึ่งเล็งกับ อ่ะก็มีหนึ่งสองด้วยครับหนึ่งสอง หนึ่งสี่ สามแปด นะครับสองห้า สองหก แปดเก้าเจ็ดแปด นะครับอ่ะพอเราทำมุมนะครับจะได้ลัคนาประมาณนี้ครับจะได้ลัคนาประมาณนี้เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าไงครับ อะไรเด่นมั่งครับพวกคุณต้องรีบแชร์นะครับเพราะว่าคุณอาจจะคลิปนี้อาจจะลบนะครับอาจจะโดนลบนะ ถ้าคุณไม่แชร์เก็บไว้นะครับ สองเด่นสามเด่นอีกตัวหนึ่งอาจารย์ให้อะไรครับอาจารย์ให้แปดเด่นครับ อาจารย์ให้แปดเด่นครับ อาจารย์งวดนี้อาจารย์ให้เด่นสามตัวครับ มีสองมีสามมีแปดอ่ะหนึ่งอีกหนึ่งตัวแล้วกันเพราะว่าพระอาทิตย์ท้องแก่ นะครับพระอาทิตย์ท้องแก่อย่าลืมนะครับตรงนี้ตรงมังกรนะครับงวดที่แล้วมันก็ออกห้าเจ็ดตรงนี้นะครับงวดนี้เจ็ดเก้านะครับมันเล็งลักด้วยกันนะครับเจ็ดเก้าก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะมานะครับอ่ะ อาจารย์เลยจับให้นะครับ สอง สาม แปด หนึ่งเด่นครับคุณจะได้อะไรบ้างครับ สอง หนึ่งครับสองเด่นนะครับ อ่ะสองศูนย์ก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะสองศูนย์ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า อ่าสองเด่นนะครับ คุณจะได้อะไรบ้างครับเดี๋ยวเรามาวงกันทีละตัวก่อนนะครับ สองศูนย์ สองหนึ่งครับ สองสาม สองสี่ครับ สองห้าครับ สองหกครับ สอง เจ็ดครับสองแปดครับ อ่าต่อไป สามเด่นครับ สามอะไรบ้างครับ สามศูนย์ครับ สามหนึ่งครับ สามสองครับ สามสี่ครับ สามห้าครับ สามหกครับ สามเจ็ดครับสามแปดครับแล้วก็สามเก้าครับเดี๋ยวอาจารย์วงจะให้วงก่อนนะครับ อ่ามีคนมาก่อวอร์ดอีกแล้วนะครับมีคนมาก่อวอร์ดอีกแล้วนะ นะครับ ฟังดีๆฟังไม่เป็นนะครับนะต้องชอบให้ด่านะครับมีคนมาก่อวอร์ดอีกแล้วนะครับคุณไม่ชอบคุณก็ออกไปนะครับคุณฟังให้จบก่อนนะครับคุณต้องฟังให้จบก่อน เลขไหนแน่วะงงอ่ะออกไปเลยนะครับเลขไหนแน่วะงงเนี่ยมึงออกไปเลยครับนะไม่ต้องมาฟัง นะครับตั้งใจฟังหรือยังฮะตั้งใจฟังหรือยัง นะตั้งใจฟังหรือยัง นะครับอ่าต่อไปนะครับเป็นแปดครับผมยังพูดไม่จบเลยนะครับวงยังไม่ทันวงให้เลย นะครับเตรียมพูดเตรียมแซะเตรียมแซงเลยนะครับ นะ หน้าด่านะครับพวกนี้นะนะครับไม่เข้ามาไม่เข้ามาอะไรแล้วก็ยังก่อวอร์ดอีกนะครับ อ่าเด่นแปดครับมีแปดหนึ่งครับ แปดสองครับแปดสามครับ แปดสี่ครับ แปดห้าครับแปดหก แปดเจ็ดแล้วก็แปดเก้าครับอาจารย์จะวงให้สิบตัวครับ อาจารย์จะวงให้สิบตัวครับ อ่าฟังนะครับอาจารย์จะวงให้สิบตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวขอดูแชร์ก่อนนะครับ ใครรอเลขวงใครอยากให้อาจารย์วงให้นะครับ อาจารย์จะวงให้สิบตัวขอคนละ สองแชร์ครับ ขอ สามพัน แชร์ครับ อาจารย์ขอ สามพัน แชร์ครับตอนนี้ สองพันห้าร้อย แชร์อาจารย์จะวงให้สิบตัวครับ อ่าอาจารย์จะวงให้สิบตัวอาจารย์ขอคนละหนึ่งแชร์ครับ อ่า ครบหรือยังครับครบหรือยังอาจารย์จะวงให้สิบหางครับ อ่าแชร์ครบหรือยังครับ ไอคนที่เนี่ยไอคนที่แบบพิมพ์มาแทรกเนี่ยครับไอคนที่พิมพ์มาแทรกเนี่ย มึงตั้งหน้าตั้งตาดูจบหรือยังครับโอ้โหอยากที่จะเอาหวยเลย นะครับ ไม่ตั้งหน้าตั้งตาดูอะไรเลยนะครับ นะมือไม่พายอย่าเอาเท้าลาน้ำนะครับไม่ชอบ ออกไปได้ครับไม่ต้องดูครับ คนเขาจะถูกหวยกันนะครับคนเขาจะถูกหวยกันนะ นะครับอ่าครบ สามพัน แชร์หรือยังครับใครยังไม่แชร์นะครับรีบแชร์เลยนะครับใครยังไม่แชร์รีบแชร์เลยแชร์หนึ่งแชร์ปลดหนี้หนึ่งล้านแชร์สองแชร์ปลดหนี้สองล้านแชร์สามแชร์ปลดหนี้สามล้านบาทอาจารย์ขอ สาม สามพันแชร์นะครับอาจารย์ขอ สามพัน แชร์นะ อ่า คุณลองถามเขาสิเนี่ย เนี่ยลองถามเขาสิในห้องเนี้ย ในกลุ่มเนี้ยถูกหวยกับผมหรือเปล่าเนี่ยพิมพ์มาโอ้โหแทรกแซมกันเลยสองสามคนเนี่ยยังเดี๋ยวจะไปนั่งไล่บล็อกแม่งให้หมด นะครับ ก่อวอแต่เช้าแต่มืดเลย นะ อ้าว ซื้อไม่ไหวก็ออกไปนะครับซื้อไม่ไหวก็ไม่ต้องซื้อ นะ เลขหนูศูนย์ถึงเก้าสิบเก้าถ้ามันเข้าจริง ถ้ามันซื้อเข้าจริงอ่ะมันก็คุ้ม ลองคำนวณเลยลองนั่งคำนวณเลยว่ามันเข้าเนี่ยสมมุติว่าให้สิบตัวแล้วนะมันออกอ่ะ มันคุ้มไหมถามคนเนี่ยเนี่ยเขาเนี่ยเขาคนเขาถูกกันไหมเนี่ย หาถูกกันไหม ถามคนที่อยู่ในไลฟ์สดดิว่าถูกกับหวยผมกันมันบ้างหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ยังไม่ทันจะวิเคราะห์จบเลยนะครับนะ เนี่ยถูกกันแน่พิมพ์มาหน่อยสิ พิมพ์กันหน่อยสิเนี่ยถูกอาจารย์บ้างหรือเปล่าเนี่ยให้ไปสิบยี่สิบตัวเนี่ย ฮะ ยังไม่ทันจะพูดจบเลยนะครับพิมพ์มาแทรกกันเลย นะครับเดี๋ยวจะบล็อกแม่งออกให้หมดนะครับ นะอุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตาให้หวยฟรีนะครับฟรีก็ให้ฟรีนะครับตั้งหน้าตั้งตาฟังให้จบก่อนก็ได้ นะครับ ไม่ต้องแทรกไม่ต้องแทรกต้องแซมนะครับอ่ะ อาจารย์ขอเด่นสิบหางเราก็จะให้เด่นสุดด้วยนะครับ เนี่ยเขาก็ถูกกันทั้งนั้นแหละเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาพิมพ์กันเนี่ยถูกจริงถูกจริงถูกจริงเนี่ย เขาถูกกันทั้งนั้นแหละ เพราะว่าคุณเป็นอย่างนี้ในนี่ไงนะครับ ไม่ตั้งหน้าตั้งตาดูไม่ตั้งหน้าตั้งตาฟังนะครับ อย่าเป็นนักเลงคีย์บอร์ดนะครับนะเขาถูกกันทั้งนั้นแหละ นะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยถูกห้าเก้าเนี่ยมือห้าหมื่นเนี่ย เห็นไหม เออ อ่ะ อาจารย์ขอเด่นสองครับอาจารย์คิดว่า สองสี่ครับ สองห้าครับ สองหกครับ สองเจ็ดครับแล้วก็สองแปด สามนะครับอาจารย์ขอเด่น สามสี่ครับสามหกครับ สามแปดครับ ต่อไปแปดอาจารย์ขอเด่น แปดห้าครับ แปดสี่ครับ แปดหกครับ แปดเจ็ดแล้วก็แปดเก้าเกินหรือเปล่าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามอ่ะเดี๋ยวขอตัด ขอตัดแปดสี่ออกแล้วกันครับ แปดสี่ออก ขอตัดสองเจ็ดออกแล้วกันครับ อ่ะสิบเอ็ดตัวครับ แคป วันนี้ให้หวยฮานอยยังถูกใช่ นะครับผมถึงบอกไอ้คนที่เข้ามาป่วนเนี่ยนะครับ อ่ะเด่นสุด เด่นสุดครับ ใครรอเด่นสุดบ้าง เด่นสุดครับ เด่นสุดมีเลขอะไรบ้าง นะครับ เด่นสุดมีเลขอะไรบ้างครับ อ่าเด่นสุดครับ อันเนี้ยนะครับคือเพจผมนะครับถ้าคุณไม่ตั้งหน้าตั้งตาดูเนี่ยคุณไปดูที่อื่นนะครับคุณไปดูที่อื่นนะ ไม่ต้องมาก่อวอร์ดนะครับ นะ อย่าเป็นนักเลงคีย์บอร์ดนะครับนะ เออ เด่นสุดครับ เด่นสุด อาจารย์เด่นสุดคือหนึ่งสี่ครับ หนึ่งห้าครับ สองหกครับ แปดเจ็ดครับ สามแปดครับ สามหกครับหนึ่งเจ็ดครับ แล้วก็อะไรครับเก้าเจ็ดครับ แปดห้าครับ สองห้าครับ อาจารย์ชอบแปดหกแล้วก็แปดเจ็ดอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับแปดหกแล้วก็แปดอะไรเนี่ย แปดเก้าแล้วกันแปดหกกับแปดเก้า อ่ะแคปนะครับเด่นสุดมีแค่นี้ เด่นสุดมีแค่นี้ครับ เด่นสุดมีแค่นี้นะครับ นะครับเด่นสุดมีแค่นี้อ่ะแคปไว้นะครับแคปกันไว้นะครับเด่นสุดมีแค่นี้นะครับ อ่ะแคปกันไว้นะ อ่ะ แคปกันไว้นะครับ แคปหรือยังครับแคปหรือยังเอ่ยเด่นสุดมีแค่นั้นนะครับ อ่ะแคปหรือยังครับ แคปหรือยัง ไม่ชัดเหรอ อ่ะเปิดไฟหน่อยครับ อ่ะ ภาพเบอร์ อุ้ยอันนี้มันก็ไม่ชัดไปใหญ่ดิ ชัดไหม เนี่ยถ้าสมมติว่ามันตรงอันนี้เลยไง เห็นปะ อ่ะแคปเลยครับ อ่ะแคปหรือยังครับ เปิดไฟดีกว่า อ่ะแคปนะครับเด่นสุด เออ โอเควันนี้เวลาเป็นสมควรแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดีโชคดีไม่มีหนี้ครับคุณมากครับสวัสดีครับ